สั่ง
เบื้องต้นนะครับตรวจสอบ ตรวจสอบถุงมือก่อนนะครับที่จะใช้ มิเตอร์นะครับ ตามหัวข้อนะครับวัด แรงดันนะครับตามใบงานนะครับวัดแรงดันด้วยมัลติมิเตอร์นะครับปรับย่านการวัดไปที่ การวัด กระแสตรง นะครับ ครับ ทำการวัดแบตเตอรี่ นะครับ อ่านค่าได้ครับ สิบจุดหนึ่งศูนย์ห้า โวลต์นะครับ โอเคครับ ข้อที่หนึ่งนะครับทำการเปิดมิเตอร์นะครับ หนึ่งห้า ครับข้อที่สองนะครับทำการวัดความเป็นฉนวนใช้ชุดนี้ไหมครับหรือใช้
เอาทดสอบอะไรก็ได้
สองนะครับ ความเป็นฉนวนของ สายไฟนะครับเปิดเครื่อง
เลื่อนเลื่อน เลื่อนท่อ เป็นปลอกหุ้ม
เดี๋ยวครับ
โอเคครับ
ทีนี้ละถึงโคนเลยล่ะ อืม
ทำการตรวจสอบนะครับใช้ Insulator Tester นะครับในการวัดค่าความเป็นฉนวนของสายไฟ เทสลานะครับเปิด อุปกรณ์นะครับ ปรับค่าแรงดันไปที่ สองเท่าของใช้งานนะครับเพราะว่าเทสลาอยู่ที่ สี่ร้อย โวลต์
สี่ร้อยโวลต์
ก็ต้องใช้ พัน โวลต์นะครับเสร็จ นะครับใช้เป็น สอง เท่าเพื่อที่จะ test ความเป็นฉนวนนะครับทำการทดสอบครั้งที่หนึ่งครับ
ศูนย์ เก้าจุด ใช้ทิ้งมันติดไปทิ้ง
ครั้งที่หนึ่งอ่านค่าได้ แปดจุดหนึ่งหก กิกะโอห์มนะครับ ความเป็นฉนวนของสายไฟ ครับ ทดสอบครั้งที่สองนะครับ จิกะโอห์มนะครับ G
จิกกะโอมครับจิกกะโอม
ทดสอบครั้งที่สองครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ ครั้งที่สองอ่านค่าได้ เก้าจุดศูนย์เจ็ด กิกะโอห์มนะครับ บันทึกค่าลงในนี้นะครับ
เอาค่าไหนค่าหนึ่งค่าสอง
น่าจะใช้ค่าสองก็ได้ครับไม่ไม่ต่างกันมาก
ไม่ต่างกันเลย
ครับเพื่อดูว่ามันห่างกัน นะครับ
ค่าแปดจุดหนึ่งหกกับเก้าจุดศูนย์แสดงว่าเป็นฉนวนไฟฟ้า
ปิดเครื่องนะครับเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟ นะครับ หรือว่าเป็นฉนวน ปิดเครื่องนะครับเพื่อป้องกันอันตราย ใช้ตัวเล็กนะครับทดสอบค่า ความเป็นฉนวน ชุดนี้นะครับ ทดสอบ คีบ กาวนะครับ
พอดีเห็นคีบตรงเลย เอซี
คีบ
ใช่ครับ
ตัดมอเตอร์
มันเป็นเป็นสอง
สองพัน
ใช้ ใช้ไฟ
เป็นแบบ สองเลย
ทำการทดสอบ มอเตอร์นะครับขับเคลื่อนมอเตอร์นะครับเปิดเครื่องนะครับ Insulator Tester ครับค่าแรงดันใช้งานตัวนี้อยู่ประมาณน่าจะมอเตอร์ เจ็ดสิบสองโวลต์ก็ใช้สองร้อยห้าสิบนะครับ
สี่สิบแปดโวลต์
สี่สิบแปดโวลต์
ใช่สิบแปดโวลต์จักรยานไฟฟ้า
สี่สิบแปด
ก็ร้อยนึง
ทำการทดสอบนะครับ
ค่าความเป็นฉนวน
เซตที่ร้อยโวลต์นะครับ
ก็คือสองเท่านะ
ครับ
อืม
ไม่ขึ้นนะครับ
มันมันเป็นปกติ ของยี่ห้อนี้ผมเห็นหลายรอบ
แสดงว่ามันเกิน
บางทีเราปรับน้อยมันไม่ขึ้น
อ๋อมันเหมาะใหญ่
ครับ
มันต้องคูณสอง
คูณสองคูณสองแล้ว
สองไปแล้วมันก็ไม่ขึ้น
คูณสองแล้ว
แสดงว่ามันมันเล็กเกิน
มันเล็กเกินที่จะ
อันเนี้ยมันไม่ได้ค่ามันคือมันวัดกันไม่ได้มันโอเวอร์
ครับ มันน้อยเกินไปที่
สองร้อยห้าสิบ
ได้ครับ
stop ก่อน
ลองห้าสิบ
ใช้ตัวเล็กครับ
ขออนุญาตใช้ตัวเล็กนะครับ
สเกลมันกว้างกัน
สเกลมันไอ้ maximum อยู่ที่ร้อยจิก
อ๋อครับขอใช้ตัวเล็กนะครับ
ค่า error มันระหว่างศูนย์ระหว่าง เราใช้ของแพงเกินไป
สาย
เดี๋ยวครับเร่งเร่งเวลานิดนึงครับ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร จริงๆก็วัดอันเดียวไงใช่ไหมเมื่อกี้เราเลยให้สองวัดสองอัน
มีเครื่องมือหนึ่งตัวนึงนะครับ
นะครับ
แล้วถ้าตัวนี้เป็นศูนย์วัดได้เป็นศูนย์
ศูนย์คือ
เป็นจรวดเป็น ไม่เป็นจรวด
โอเคครับ นะครับวัดค่าความเป็นฉนวน ครั้งที่หนึ่งครับ อ่านค่าได้หนึ่งร้อยสิบเมกะโอห์มนะครับ ที่หนึ่งร้อยโวลต์นะครับเช็คค่าที่หนึ่งร้อยโวลต์ หนึ่งร้อยสิบเมกะโอห์มโอเคนะครับอุปกรณ์สุดท้ายนะครับ มิลลิโอห์มนะครับ
อันนี้คือวัดอะไร
วัดมิลลิโอห์มนะครับ
มิลลิโอห์ม
ครับ ไมโครโอห์มมิลลิโอห์ม
คีบถูกตำแหน่งไหมครับ
อ๋อมันหลุดออกมา
คีบถูกชนวน
ตัวนี้อ่านได้ สี่ร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ด มิลลิโอห์มนะครับ ก็มิลลิมิลลิโอห์มนะครับ ก็คือน้อย สี่ร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ด มิลลิโอห์มนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ สุดท้าย ตัวนี้ได้ สี่ร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์ นะครับ มิลลิโอห์ม ครับ
โชว์วิดีโอหน่อย
ครับ ก็จะปิดเครื่องนะ